กุ้งหมึกเมื่อวานนี้ โอ้ย ขายไปนำหมู่บ้านขาย
ขายดีขนาด
โอ้ย มันบ่ปานใดดอกครับ ยามนี้ขายหั่น คือได้ขายอยู่ลูกค้าเก่าๆ หั่นนะ ลูกค้าเก่าๆ อ่ะ ถือว่าโอเคนะมื้อนี้นะ
สวยใช่ไหม
เอาดู หอยวันนี้เด้อ นี่ครับพี่ ถือว่าสวยหอย
โตมาก
ต้องไปล้างอีกตามจริง
จ้า
ปกติก็สวยกว่านี้อยู่เลย นี่จะเป็นไซส์รวมอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นไซส์รวมอยู่เลย ยังเป็นหอยไซส์รวมอยู่เลย
ปกติสิ
ปกติสวยกว่านี้สวยกว่านี้มาก
ใหญ่มาก
อ่ะนะ
ส่ำนี้ก็โลตัส 80 ละหมู เนาะพี่ดอ
ฮู้จักแล้วบาดเนี่ย ถึงที่ครับ
ไม่ อันว่าจะให้มาส่งผักที่ย่านเสียเวลานะ บ่นึก บ่ได้คิดว่าเพิ่นจะมาเอาอยู่นี่ไง ปกติมาเอาอยู่นี่ตลอดใช่ไหม
บขส. ครับ มันมีรถ ไอ้รถคอกเขามานะ
ในเมืองอะส่งก่อนหมู่เลย
ถ้าคิวในเมืองนี่ก็ได้คิวแรกเลย ถ้าผู้ใดสั่งในเฟซ ถ้าสั่งในเมืองสกลได้คิวแรกเลย 3 โลเนาะ
จ้า
เอาใส่อีก ผักยังบ่ได้นะครับเด้อ เพิ่นยังตัดอยู่
ไม่เป็นไร
เอา 3 โล 1 แถม
ขอบคุณมาก
เจ้าแรก
เอา ใครรับตังค์
อ่ะ ถ่ายรูปกันนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
หามาสติมา
อันนี้บ่ค่อย
หนึ่ง สอง โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณมากที่มาส่ง
ขอบคุณหลายๆ เลยพี่เด้อ
จ้า
อันนี้